ที่มีให้คุณเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่เป็น original คลาสสิกของเราเลยสีเขียวแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นซีฟู้ดค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรสชาติก็คือรสเผ็ดนั่นเองท่านไหนชอบแบบไหนเลือกทานได้เลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีค่ะที่เป็นสาหร่ายสำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพเนาะกับสาหร่ายโอบค่ะ มากันทุกรสชาติแบบว่าคลาสสิกหรือว่าจะเป็นรส spicy ของเรานะคะ
พามาชมบรรยากาศครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่มาใหม่น้องใหม่ล่าสุดกับทางเถ้าแก่น้อยของเราเลยก็คือมิกซอสนั่นเอง ซึ่งนะคะมิกซอสเนี่ยบอกเลยว่าเขานะคะใส่เป็นเกลือฮิมาลายัสหรือว่าเกลือซีฟู้ด
งาน คอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย
ก็บอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมนอกจากนี้เนี่ยยังเหมาะกับท่านที่ใส่ใจสุขภาพเพราะว่าเขาอบไม่ทอดแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังใส่เป็นเกลือฮิมาลายัส
เป็นคอนเสิร์ตมินิขององค์เองครับ รอยังไม่มาครับ แต่แม่แม่เอฟ ซีมาเยอะแล้วครับ
และที่สำคัญค่ะผลิตของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะกับทางเถ้าแก่น้อยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วแหละ
ต้องรออีกสักพักครับ
แล้วก็นะคะเรามีการพัฒนาผลิตกันอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะที่จะออกผลิตภัณฑ์ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดเลยสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ค่ะบางท่านก็ที่บอกว่าอยากจะทานนะคะแบบเป็นสไตล์เกาหลีสไตล์ญี่ปุ่น
ที่ห้างวิสโก้ครับ เดี๋ยวชมหน้างานไปก่อนนะครับ
สามารถที่จะเอาไป mix and match กับ
กำลังเข้ามาคึกคืนเลยครับ
แล้วก็นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีกิจกรรมที่ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้มา add ไลน์ เพิ่มเพื่อนกับทางเถ้าแก่น้อยคลับของเราคุณจะได้รับเป็นนะคะสาหร่ายฟรีไปเลยหนึ่งห่อและถ้าหากคุณลูกค้าบอกว่าหนึ่งห่อน้อยไปทำไงดีนี่เลยคุณสามารถถ่ายรูปบรรยากาศภายในงานคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
คนเยอะมากครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กเถ้าแก่น้อย X อุ๋งอิ๋งนะคะคุณก็จะได้รับเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแบบเจ็ดร้อยไปเลย บอกเลยนะคะท่านไหนที่อยากได้นะคะ กิจกรรมสุดพิเศษของเราเนี่ยบอกเลยว่าช่วงเวลาของเราใกล้เข้ามาแล้ว อีกไม่กี่อึดใจค่ะ เราจะได้รับชมคอนเสิร์ตกันแล้วก็ท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้แบบที่นั่งแถวหน้ากันไปเลย
ตอนนี้ห้างแตกครับ
นะคะแล้วก็อยากให้เราเนี่ยได้มาจัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้กันบ่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยอุดหนุนสินค้ากับทางเราค่ะเพราะเหอะนะเดี๋ยวอุดหนุนกันแบบเยอะขนาดนี้จัดอีกทำไงเออนะคะ นอกจากที่เราจะจัดคอนเสิร์ตแล้ว ขายตั๋วคอนเสิร์ตคุณยังสามารถที่จะร่วมลุ้นรับรางวัลกับเราได้ด้วย แอบกระซิบนะคะว่าของรางวัลของเรา